เอิมผมรหัสผมโดนนั่นแล้วนะครับ รหัสผมโดนแบนผมอาจจะใช้รหัสคนอื่นได้ คือแบบ ผมจะลองใช้รหัสผมเหมือนเดิมดี อ้าว เออได้แล้วนี่ ผมจะลองใช้รหัส รหัสสำรองของผมอ้าวไม่ใช่ ผมจะไม่สมัครรหัสอื่นเพราะมันกวนผมนั่นเนี่ย เฮ้ยสรุปมัน ขนาดไหนเนี่ย
ฉันเข้าใจแล้วบางครั้งเราก็ต้องดูหน้าขำเพื่อให้งานสำเร็จ
เอาทำไมรหัสสมัครบ่ได้ช่วยด้วย
ฉันกลับมาอีกแล้วเหรอ
นี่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 ได้แล้วได้แล้ว
บอกว่าน้ำมันนะบอกว่าน้ำมันนะ
อู้นึกว่าจะใจจะหายตายอยู่แล้ว อยู่ดีๆถ้าเราบล็อกผมโดนบล็อกรับรองรหัสเจ็ดร้อยของผมผมต้องฟาร์มอย่างอื่นแทนแล้ว พูดจริงนะถ้ารหัสผมโดนบล็อกผมต้องฟาร์มรหัสอื่นแทนแล้ว ไม่มีใครเล่น Blox Fruits แล้วใช่ไหมใช่ แต่วันนี้ผมไม่อยากเล่น อันนี้ ไม่ผมเบื่อแล้ว เมื่อกี้ผมเล่น เล่นแบบเมื่อกี้อยู่ผม ผมโดนแบน ไม่ได้โดนแบนหรอกโดนไอ้นั่นโดนเตะออกแล้วมั้ง ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าผมทำผิดป่านที่ผมไม่เข้า มาขนาดนี้หรอก อ๋อ โอ้ยลืมไปเลยว่า จำไว้ในหัวว่า ถ้าจะบุกนักวิทยาศาสตร์หนึ่งกระโดดลงมากระโดดขึ้นในไปโอเคจำไว้ในหัวแล้ว ถ้าไม่เข้าใจก็ตบหาสี่ร้อยสี่ร้อยรอบก็แล้วกันอ้าวก็ไม่ได้ อ้าวค่ะ ผมจะไปบุกไอ้นั่นแล้วกัน บุก บ้านวิทยาศาสตร์ดีกว่า เออแล้วผมจะเป็นเป็นแวมไพร์ผมผมไม่อยากเป็นหมอ ผมเป็นหมอแล้วผมมาเป็นเอ หมอไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่สำหรับผมมันมองว่าเป็นเก๊ บ้าไปไปไป หมอไม่ได้เป็นอะไรหรอก มันก็แค่ ความคิดแค่นั้นแหละ แต่ว่าผมมาไม่ชอบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เวลาคนมัน คนล้อเลียนผมอ่ะ ผมชอบคนล้อเลียนล้อเลียนว่า ผมไม่แกะ แต่ถ้าใครเออ แต่ถ้าใครนั่นนะเรียกว่าอะไรนะ ใคร ใครคอมเมนต์ว่าจะให้ผมเล่นแมปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับถ้าจะพิมพ์อ่ะ ก็คงจะเก็บไม่ได้เนาะ ใครมีเงินอยู่สี่สิบซื้อสิ เก็บไปแล้วน้อง แต่คลิปผมอยู่แสดงว่าเมมผมเต็มแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก อ๋อใครใคร แวมไพร์หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ เฮ้ยทานร้อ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 ย ทานร้อย ใครพิมพ์อะไรเนี่ยโอเคไม่มีใคร เอ๊ะจำได้นะมีคนค่าสี่อ๋อนั่นไง รำคาญละ ขึ้นรถไฟเร็วรำคาญไหม ขึ้นรถไฟแล้วรำคาญ ไอยูเอ้ยอะไรภาษาอังกฤษ อะไรอะ ฉันบล็อกแสงแดดอ่ะฮะ ได้โปรด ฉันบล็อกแสงแดดเออนั่นคือเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ต้องหยุด no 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 I stop no no ยังแค่ว่าบินโอ๊ยเกลียดอ่านไว้ทันทีแต่มัน กวนเนาะเอ้ยเฮ้ยอย่าพักอย่าพักอย่า no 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 อย่าพักเนาะ เอ๊ะอินที่มันแบบ เอ้ยอย่าดูเลือดเลยอินที่แวมไพร์ คิวอย่างแรกก็คือหนึ่งการดูดเลือดจากมอน ม็อบทุกตัวยกเว้นผม ยังไงมันหมาป่าปะไม่เอ้ยไม่ไม่หมาป่าแหละ แม่มงแรกที่สูญหายเฮ้ยเฮ้ย น่าจะขุดกี่ทีละฮะสองทีโอเคโอเคโอเค บางคนตก มันก็รู้แล้วปะว่าบางคนตก มาเร็วมาเร็วอะไรอะ ฉัน ให้ฉันเอ่อ ไม่หัวชื่อ ถ้าฟ้าผ่ามาผมรับรองว่าผมไม่รอดแน่ มีน้ำมันสองอัน แล้วก็ทาน มันมันเหลือสองอันสำหรับผม เดี๋ยวก็น้ำมันงูสองครบครบทุกอย่าง อุ้ยอันนั้นไม่ครบอันนั้นไม่ครบส่วนอันนั้นน่ะไม่ต้องไปน้อง เอ้ยตกรถตกรถตกรถไฟน้องพี่ตกรถไฟ เราสปีไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยแวมไพร์เอ้ยแวมไพร์แวมไพร์อย่ามา ขอเป็นเน็ตเป็นเน็ตน้ำมันงู ล้าน ล้าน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 สอง เอ้ยอันนี้ซอมบี้ไปด้วยดิซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ยน่าจะไปน้องพี่ขอเตือน ถ้าผมไลฟ์สดได้ผมก็ไลฟ์กับเพื่อนผมไปแล้ว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าแวะน้องอย่าแวะน้องอย่าแวะ น้องอย่าแวะ ไอ้น้องมนุษย์หมาป่ามาไอ้น้อง พี่มนุษย์หมาป่าไม่รู้ ยอมเข้าไปเสี่ยงเลยดีกว่าเยอะ มาบ้านมาบ้าน ไม่น่าพูดเลย ไปเลย ตายหรือยังโอ้ยแหบจัง โอเคมาป่าตายแล้ว เอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ เก็บเออขอบคุณน้องพี่ไปแล้วน้อง ใครตายบ้าง เอ๊ะอย่าบอกนะเดี๋ยวกันเอ้ยสามคนเหมือนเดิม เอ๊ะสี่ปะ โอ้ยมืดอีกแล้วขอให้ฟ้าผ่าเพราะผมไม่อยากสู้กับ คุณก็รู้อยู่ว่าผมอยากไม่อยากสู้กับหมาป่านะน้อง เอ้ยมีคนเอามีดแวมไพร์ไป หนีรถไฟดีกว่าผมไม่อยู่แล้ว มองไม่เห็นเลยอะ ถ้าบอกให้ผมบุกผมก็กล้าเลยกล้าขึ้นไป เอ้ยน้ำมันงูดื่มเลยรีบดื่มด่วนเลยดื่ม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  ฟื้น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 เร็วฟื้นเร็วไอ้น้อง เอ้ยสู้ไว้สู้ไว้สู้ไว้น้อง โอเค อุ้ยโอเคโอเคหนีดีกว่า เอ้ยอย่ามาสิ ไม่อันตรายจริงไหมเนาะ ต้องหาโน้ตไม่มีโน้ตไม่มีเปิด โอ้ยน้อง ตายอีกแล้วน้อง อ้าวหลุดมือ แบกศพมาหาพี่น้อง โอ๊ยยังจะ เกลียดเลย เอ้ยเอ้ยอย่ามาอย่า เอามา เอาเพื่อนมาจะไปไหน อุ้ยมีเพื่อนมีโค้ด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  เปิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาโค้ดมา หนึ่งหกสามหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเอา หนึ่ง หก สาม อุ้ยอย่ามากวนดิ สาม หนึ่ง หก อุ้ย อุ้ยมีคนแย่งไอ้น้อง ใจเย็นๆสาธุนะโมสามจบเอาไม่ใช่ อะไรลูกโม่ลูกโม่ลูกโม่กระสุนเหลือห้าให้ใช้ไปน้อง ได้นะซอมบี้ตายแล้วเหรอ โอเคกลับกลับกลับเอ้ย
เพื่อนนายหา มาเล่น เอ้ย กูแล้ว